คนเราส่วนใหญ่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตเรียกว่าถูกใช้ชีวิตซะจนหัวปักหัวปั๊มเลยเพราะเราไม่รู้เคล็ดลับสำคัญที่ทำยังไงเราถึงจะเข้าถึงหลักการในการที่เป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างฉลาดวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปัน 5 ขั้นตอนในการใช้ชีวิตอย่างฉลาด ขั้นตอนที่1จำเป็นมากเลยนั่นก็คือเราต้องมีวิสัยทัศน์เป้าหมายและค่านิยมที่ชัดเจนของตัวเองมันหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าการใช้ชีวิตการมีชีวิตเนี่ยมันก็เหมือนธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์ชีวิตเราก็ต้องมีภาพไกลๆในอนาคต5 ปี 10 ปี 20 ปีข้างหน้ามองเห็นตัวเราเป็นใครเราต้องการเป็นใครในการมีชีวิตอยู่นอกจากนั้นเราก็ต้องมีเป้าหมายในแต่ละปีที่ทำให้เราชีวิตเดินไปสู่จุดหมายปลายทางที่มันควรจะเป็นรวมถึงมีค่านิยมที่ชี้นำกำกับพฤติกรรมของเราเช่นเราเป็นคนที่ทำแต่สิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นเราเป็นคนที่รักการเรียนรู้มุ่งมั่นทำงานเป็นทีมเป็นคนที่ซื่อสัตย์ไม่หักหลังใครถ้าเราเป็นคนมีค่านิยมแบบนี้เนี่ยเราจะกำกับชีวิตตัวเองได้ถูกเราจะรู้ว่าสิ่งไหนเราจะทำสิ่งไหนเราจะปฏิเสธแล้วไม่ใช่เอาชีวิตของเราไปผูกกับกิจกรรมของคนอื่นไปอยู่กับการเรียกร้องของคนอื่นเรามีความชัดเจนที่จะนำพาชีวิตก้าวไปนี่คือขั้นที่1ขั้นตอนที่2นะครับเราต้องใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราระบุไว้ในข้อที่1นั่นก็คือทุกๆกิจกรรมที่เราทำเราจะต้องทำเพื่อทำให้เราเดินไปข้างหน้าไปในทิศทางเดียวกับวิสัยทัศน์และก็เป้าหมายของเรารวมถึงอยู่ในการกำกับดูแลพฤติกรรมที่มันถูกต้องตามค่านิยมด้วยเช่นค่านิยมเราเป็นคนที่เน้นการเติบโตความก้าวหน้าผ่านการทำประโยชน์ร่วมกับคนอื่นเราก็ต้องใช้เวลาอยู่กับสิ่งนี้ไม่ใช่ให้สิ่งแวดล้อมพาเราไปให้คนอื่นพาเราไปขั้นตอนที่3นะครับรู้ว่าอะไรคือผลลัพธ์สำคัญที่เราต้องการและรู้ว่าเรากำลังได้ผลลัพธ์อะไรอยู่ซึ่งผลลัพธ์สำคัญที่ชีวิตมนุษย์แต่ละคนต้องการเนี่ยมันก็ไม่พ้นเรื่องของสุขภาพความสัมพันธ์การงานธุรกิจความสุขความหมายของชีวิตทุกสิ่งที่เราทำมันจะต้องมีตัวชี้วัดสำคัญว่าการใช้เวลาของเราเนี่ยมันตอบโจทย์พาเราไปสู่ความก้าวหน้าในเรื่องการมีสุขภาพที่ดีไหมหรือว่ายิ่งใช้เวลาสุขภาพยิ่งแย่ยิ่งใช้เวลาความสัมพันธ์ยิ่งแย่กับคนที่อยู่ใกล้ชิดตัวเราหรือคนที่เรารักยิ่งใช้เวลาการเงินยิ่งหดหายไปยิ่งใช้เวลาธุรกิจยิ่งแย่ลงถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าเราจะต้องรีบเรียนรู้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อกลับทิศทางในชีวิตของเราให้ได้ขั้นตอนที่4นะครับอย่าให้เสียงของคนภายนอกเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าเสียงในหัวใจของตัวเราหลายคนไม่เป็นตัวของตัวเองขาดความเคารพนับถือตัวเองมัวแต่ฟังเสียงคนอื่นว่าคนอื่นเขาว่ายังไงเขาจะยอมรับเราไหมเขาจะชื่นชมเราไหม ทำสิ่งนี้มันถูกไหมเนี่ยเรากังวลไปหมดเลยจนไม่เป็นตัวของตัวเองก็แทบกับเรายกชีวิตของเราให้คนอื่นไปละไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตที่แท้จริงทำตัวเหมือนกับเช่าชีวิตคนอื่นมานี่แหละทำให้ชีวิตเราเสียหายขั้นตอนที่5นะครับหยุดอารมณ์สุดจะทนนะสับสนและเหนื่อยหน่ายให้ได้เวลาคนเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะสะสมสิ่งที่เราทำจนนำพาเรามาถึงอารมณ์ที่เรียกว่าสุดจะทนแล้วเว้ยมันมาจากอะไรบ้างครับมาจากเราทำตัวเป็นเดอะแบกของคนทุกกลุ่มที่เราเกี่ยวข้องเลยอะไรก็เป็นเรารับผิดชอบใครมีเรื่องเดือดร้อนก็เรารับฟังเราช่วยแนะนำแต่เรื่องของเราไม่รู้จะระบายออกช่องทางไหนเราก็จะกลายเป็นคนที่มาถึงอารมณ์แบบสุดจะทนบางครั้งเรารับใช้คนอื่นเยอะเกินไปมีแต่การขอความช่วยเหลือจากคนอื่นมีแต่การขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเราไม่เคยทำสิ่งที่มันตอบโจทย์เป้าหมายของเราเลยมีแต่ทำธุระให้คนอื่นนะหลายคนในชีวิตก็คงเคยเจอว่านี่เธอไปทำธุระให้พี่หน่อยทำธุระให้ฉันหน่อยธุระมีแต่ธุระของคนอื่นไม่เคยมีธุระที่สำคัญของตัวเองเลยชีวิตเราก็จะสับสนในที่สุดจะนำพาเรามาถึงอารมณ์แบบเหนื่อยหน่ายว่าไม่ไหวแล้วเว้ยพอไม่ไหวแล้วเรายังกลับทิศทางอารมณ์ไม่ได้เนี่ยนำพาไปถึงการเบื่อชีวิตเลยทีเดียวดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องมีความชัดเจนกับตัวเองชีวิตทุกคนที่เกิดมาเนี่ยมันไม่มีเวลายาวนานนักหรอกเราจึงต้องฉลาดที่จะใช้เวลาเพื่อตอบโจทย์เป้าหมายชีวิตของเราตามวิสัยทัศน์ตามค่านิยมและตามผลลัพธ์สำคัญที่เราต้องการเพราะถ้าเราไม่เลือกใช้เวลาชีวิตเพื่อตัวเองและไม่ฉลาดพอคนอื่นนั่นแหละจะมาแย่งใช้ชีวิตของเราแทน